สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับได้มาลองคันหนุมานครับ ซึ่งเป็นคันที่โรงงานเขาส่งมาให้ทดสอบก่อน คันจริงๆยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้มาถึงประเทศไทยแล้วแต่กำลังติดที่กรมศุลกากรอยู่ นี่นะครับเป็นคันต้นแบบของคันหนุมานที่เรารอคอยกันมานานแสนนาน วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาตกที่บ่อ บ่อตกกุ้งลุงอ้นครับ จังหวัดสุพรรณบุรี พอมาถึงนะครับผมก็ประกอบที่ปลายคันครับ ประกอบชุดตก วันนี้เป็นชุดตก ทุ่นหนอนสลิม ซึ่งเป็นชุดหนอนขนนกครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท ก่อนอื่นนะครับ พอวัดระดับน้ำเสร็จ ผมก็เกี่ยวเหยื่อลงไปเลยครับ โดยไม่ต้องใช้หัวเชื้อ ก่อนที่เราจะทำการหมักหัวเชื้อ เราก็เกี่ยวเหยื่อเพียวๆของร้านลงไปก่อนนะครับ เราก็ค่อยๆวางตัวเหยื่อลงไปนะครับ ค่อยๆวางลงไป ผมชอบเล่นบริเวณล็อกครับ บริเวณล็อกสองตัวมันจะเป็นบริเวณที่กุ้งมันมาพักครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ยมันชอบออกซิเจน สังเกตดูบริเวณปลายคันจนถึงตัวเบ็ดนะครับ จนถึงทุ่น ผมจะทำสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการลุยออก พอเราทำสั้นๆแล้วเราสามารถที่จะ control ตัวเบ็ดได้ พอลงไปครับมีอาการเลยครับ ยังไม่ถึงนาทีเลยครับ ยังไม่ถึงนาทีเลย มีอาการแล้วผมก็ค่อยๆจับคันขึ้นมานะครับ ทำสายให้ตึงครับ เว้นระยะ เว้นเวลาให้กุ้งกินแป๊บหนึ่ง ทำสายให้ตึง พอปลายคันโค้งครับ ปลายคันโค้ง ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตวัดครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรกครับ ลงไปยังไม่ถึงหนึ่งนาที โอ้โห ทุ่นขนนกครับ ทุ่นหนอนสลิมขนนก ชุดนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นขนนกยุง เต็มปากครับ ตัวแรก ตัวใหญ่มากครับ บ่อนี้ โอ้โห ขีดกว่าเลยตัวแรก ตัวต่อไปครับผมก็เล่นที่บริเวณออก ตัวนี้ก็คือด้านล่างของบริเวณออกนะครับ ด้านล่างก็หมายความว่าจากเส้นออกมายังตัวเรานะครับ มาหาตัวเรา เริ่มมีอาการแล้วครับ กุ้งลากไปกลางออก ลากไปหัวออก ผมก็จับคันครับ จับคันทิ้งไว้ก่อน ปล่อยให้กุ้งมันกินเหยื่อของเราให้เต็มที่ก่อน ผมก็ชั่งครับ พอชั่งตึงตวัด เห็นไหมครับ ตวัดแขนนิดเดียวครับ ตวัดนิดเดียวจริงๆครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเบ็ดผมเนี่ยคมมาก ผมเปลี่ยนทุกครั้งครับ ไปตกที่ไหนจะเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าพอกุ้งมันผ่านมาเราก็ไม่อยากให้มันหลุดครับ พอทิ้งลงไปอีก กุ้งเยอะมากครับ ปล่อยเยอะมากครับบ่อนี้ ทิ้งลงไปมีอาการเลยครับ ตัวนี้ล้างครับ ล้าง ล้าง ว่าวไปตัวแรกครับ แล้วก็ใส่เหยื่อไปครับ ตอนนี้ใส่หัวเชื้อแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไปที่เดิมครับ เพราะเรารู้แล้วว่ากุ้งมันอยู่บริเวณนั้นนะครับ เราก็ทิ้งไปที่เดิมครับ ถ้าในกรณีที่มันตัวเบ็ดไปด้านข้างนะครับ ถ้าตัวเบ็ดหรือตัวทุ่นไปด้านข้าง เราพยายามล้างไว้นะครับ เพราะว่ามันจะไปอยู่หน้าบ้านคนอื่น ตัวนี้ก็ตึงครับ สายตึง สายตึง รอก่อนครับ พอชั่งดูยังไม่มีน้ำหนักครับ ผม ผมก็ทำการชั่งค้างไว้ครับ ชั่งค้างไว้ครับ ชั่งได้ครับ เพราะว่าปลายคันมันอ่อน เราสามารถชั่งได้นะครับ เราก็จะรู้ครับว่ากุ้งกินหรือไม่กินครับ อันนี้รู้สึกว่าจะใจร้อนเกินไปนะครับ ใจร้อนเกินไปครับ กุ้งยังไม่กินเลยวัดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เริ่มหัวร้อนแล้วครับ กุ้งมันตัวใหญ่ครับ เริ่มหัวร้อนแล้ว กุ้งมีอาการครับ ไปล้างไว้ครับ ล้างไว้ครับ โอ้โห เกือบเกาะครับ แล้วผมก็ไปแจกครับ ไปแจกชุดตก แล้วก็ไปแจกหัวเชื้อ แจกเบ็ดตั้งให้กับสมาชิกครับ มีการเล่นเกมเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ตกได้นะครับ ผมก็ไปร่วมสนุกกับทางบ่อ เพราะฉะนั้นนะครับ วันไหนที่ผมไปบ่อไหน ผมจะแจ้งทางบ่อก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปร่วมสนุกกันเล่นเกมกัน เรามาดูตัวนี้ครับ ช่างสายตึงครับ สายตึง ช่างดูครับ ช่างดู จะได้หรือเปล่าตัวนี้ มันเหมือนกับจะกินจะปล่อยครับ จะตึงก็ไม่ตึงครับ จะตึงก็ไม่ตึง แล้วมันก็ปล่อยครับ เราก็ปล่อยไว้ที่เดิมครับ โอ้ ตัวนี้นี่มันเซียนจริงๆ ตัวนี้ไปแล้วครับ ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว เราก็ปล่อยให้มันกินแป๊บหนึ่งครับพอปล่อยให้มันกินจมค้างอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับเห็นไหมครับ ถ้าจมค้างอย่างนี้นะครับช่างดูสายตึงเราก็ สับเลยครับเรียบร้อยแน่นอนครับเต็มปากครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับผมเล่นที่บริเวณออกนะครับตัวนี้ผมให้ออก พัดทุ่นผมไปหาตัวกุ้งครับพอผมปล่อยไปให้มันพัดไปก็เจอเลยครับ เจอมันลากสวนมาอย่างนี้กุ้งแน่นอนครับโอ้โหช่างดูสายตึงแล้วก็ ทำการวัดเลยครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งก้วนนี้ตกสนุกมากครับกุ้งปล่อยเยอะมากเลย คนอื่นก็ได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็ได้ด้านข้างผมก็ได้นะครับเพราะว่าบ่อนี้ตกสนุกครับปล่อยกุ้งเยอะปล่อยทุกครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นตลอดวันครับ แล้วผมก็แจกชุดตกอีกชุดหนึ่งครับแล้วก็หัวเชื้อสำหรับคนที่ทายเลขถูกนะครับ ทายเลขท้ายถูก เรามาดูจังหวะนี้ครับลากไปที่กลางบอลากไปที่กลางบอสายตึงโอ้ยเบาครับ จังหวะนี้นะครับเรามาดูกันชัดๆผมวางตัวเบ็ดไว้ที่บนผ้านะครับ เพื่อที่จะให้ สายเบ็ดและคัน จังหวะจะถ่ายกำลังจะโม้ครับ กุ้งกินพอดีครับ จมค้างอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้ากุ้งกินนะครับมันอาการชัดเจนครับเราจะได้ตัวแน่นอนครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับกำลังจะถ่ายจังหวะที่เราวางคันไว้บนผ้าเพื่อที่จะลังสายให้อยู่บริเวณน็อกเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูอีกทีหนึ่ง การลัง ตัวเบ็ดไว้บริเวณน็อกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจับนะครับ นี่ครับให้ตัวเบ็ดนะครับให้คันเบ็ดมันชี้ขึ้นด้านบนโดยการวางที่ผ้าครับ นี่ครับวางที่ผ้า ให้มันขนานกับระดับน้ำพอดีครับ นี่นะครับ พอกุ้งกินมันก็จะจมลงไปนะครับเพราะว่าปลายคันตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนเซนดีกุ้งมาจับมันก็จะไม่ระแวงครับ พอทุ่นจมลงไปเราก็ค่อยจับคันครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จับลากลงไปมันยังไม่ระแวงมันยังเล่นต่อเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วผมก็จับนะครับ ดึงดึงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ สงสัยกำลังเล่นกับเหยื่อครับ เราอย่าเพิ่งทำครับ โอ้โห รีบชั่งไปหน่อยน่าเสียดายนะครับ เมื่อกี้นี้ มันก็ยังเล่นต่อครับ มันก็ยังเล่นต่อ ผมก็ปล่อยให้เล่น ก็รีบชั่งไปอีกนะครับ โอ้โห น่าเสียดาย จริงๆแล้วตัวนี้น่าจะปล่อยให้มันเล่นต่อนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ได้อีกครับ ด้านข้างก็ได้ตัวขึ้นมาอีก บ่อนี้ปล่อยเยอะมากนะครับ บ่อลุงอ้นนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี และก็ได้รางวัลไป ผมเริ่มตกที่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ ไปตกแค่ชั่วโมงเดียวครับ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว แต่ดูกุ้งที่ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ กุ้งมีตัวไซส์เบิ่มทั้งนั้นครับ ขีดขึ้นทั้งนั้นเลย และนี่คือตัวแถมครับ ตัวแถมเราจะได้หรือเปล่า เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห หนักมากครับตัวนี้ดูจากเอ็นแล้วดูจากปลายคันแล้วหนักมากครับตัวนี้ และตัวสุดท้ายก็ขึ้นมานะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ น่าสนใจมาก ใครแวะไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี search หาเลยครับ บ่อตกกุ้งลุงอ้น สามารถที่จะไปถึงที่ได้เลยนะครับ จาก location ที่เรา search หา ผมก็ได้รับคำแนะนำจากลูกค้าแล้วก็ไปครับ นี่คือผลงานวันนี้ครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่คือหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วผมก็ทำการขออนุญาตกลับก่อนครับวันนี้ ใครสนใจเบ็ดครูเอสามารถโทรได้ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ